เพื่อนๆยังรอว่าเราหน้าผีเลยอ่ะมึงไม่มีทางทำได้แล้วงอนงี้ในห้องมาส่องกระจกเราไม่อยากพูด คิดว่ายังไงฉันต้องได้หน้าใหม่กลับคืนมายังไม่เต็มร้อยก็ต้อง เก้าสิบเก้าจุดเก้า เปลี่ยนเหมือนได้ชีวิตใหม่ขึ้นมาเลย ไปที่ไหนก็มีแต่คนชมอ่ะพอคนชมเราก็ชื่นใจเรารู้สึกได้ว่านี่มันต้องเป็นจริงคนที่เคยเจอเราที่เป็นโซเฟอร์ขับรถเมล์ใช่เธอหรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่าเราก็บอกใช่อ้าวทำไมเธอไปทำอะไรมาทำไมมันดีขึ้นเยอะเขาบอกอย่างเงี้ยเราก็ชื่นใจตกใจตัวเองไม่คิดว่าจะได้จมูกกลับมาดีใจมากถ้าคุณหมออยู่ใกล้ๆอยากกอดคุณหมอมันก็ดูดีขึ้นเยอะอะลูกค้าเราเพื่อนเราอะจากใครๆที่มองเราว่าหน้าผีอะกลับมาคุยกับเราบอกดีขึ้นแล้วเดี๋ยวนัดคุยนัดดื่มกันนะเดี๋ยวต้องไปดื่มต้องไปฉลองที่โน่นจมูกนี้เปลี่ยนชีวิตจริงๆค่ะขอบคุณหมอโรสนะคะขอบคุณมากจากใจจริงพี่ค่ะ